กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราของ NASA ตรวจพบการชนกันของยักษ์ใหญ่แห่งเอกภพทำให้เกิดคลื่นช็อคเวฟทอดยาวไปในอวกาศนับล้านปีแสง กาแล็กซี่คลัสเตอร์หรือกระจุกกาแล็กซี่เป็นหนึ่งในระบบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอกภพ ประกอบด้วยกาแล็กซี่นับร้อยนับพันกาแล็กซี่เกาะกลุ่มกันเป็นระบบด้วยแรงโน้มถ่วง รวมถึงยังมีสสารระหว่างกาแล็กซี่จำพวกแก๊สร้อนต่างๆ และสสารอันลึกลับ อย่างสสารมืดอีกด้วย การชนกันของกระจุกกาแล็กซี่จะก่อให้เกิดพลังงานอันมหาศาลปลดปล่อยออกมา เหตุการณ์เช่นนี้ นับเป็นการปลดปล่อยพลังงานที่รุนแรงที่สุด รองลงมาจากบิ๊กแบงเลยก็ว่าได้ จากภาพนี้เป็นภาพกระจุกกาแล็กซี่เอเบล สองหนึ่งสี่หก อยู่ห่างออกไปจากโลกของเราประมาณ สองพันแปดร้อย ล้านปีแสง เป็นกระจุกกาแล็กซี่สองแห่งที่กำลังชนกัน เกิดคลื่นกระแทกหรือคลื่นช็อคเวฟของแก๊สร้อน ที่ทอดยาวไปในอวกาศเป็นระยะทางกว่า หนึ่งจุดหก ล้านปีแสง หรือใหญ่กว่าขนาดของกาแล็กซี่ทางช้างเผือกถึง สิบห้า เท่าหากใช้กล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นแสงที่ตามองเห็น ส่องไปยังตำแหน่งของเอเบล สองหนึ่งสี่หก จะพบว่าที่ตำแหน่งนี้เป็นเพียงตำแหน่งที่มีกาแล็กซี่มากมายกระจุกตัวรวมกันอยู่ และมีช่องว่างระหว่างกาแล็กซี่ที่ดูราวกับเป็นอวกาศที่ว่างเปล่า คล้ายกับกระจุกกาแล็กซี่ที่พบได้ทั่วไปในห้วงอวกาศลึก แต่หากใช้กล้องโทรทรรศน์ในช่วงคลื่นรังสี X จะพบว่าที่ช่องว่างระหว่างกาแล็กซี่มีสสารจำพวกแก๊สร้อนเติมเต็มอยู่ทั่วอาณาบริเวณ ซึ่งแก๊สร้อนเหล่านี้มีอุณหภูมิสูงมาก จนแผ่พลังงานออกมาในรูปของรังสี X ปรากฏเป็นแนวแก๊สฟุ้งสว่างสีชมพูดังภาพ ซึ่งกระจุกกาแล็กซี่ที่กำลังชนกัน จนแผ่รังสีพลังงานสูงออกมาเช่นนี้ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ มีเพียงกระจุกกาแล็กซี่สามแห่งในเอกภพเท่านั้น ที่เกิดการชนกัน จนมีความสว่างมากเพียงพอ จนสามารถสังเกตการได้จากโลกของเราภาพนี้ถ่ายโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราขององค์การ NASA ที่ส่งขึ้นสู่อวกาศตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช่วยให้นักดาราศาสตร์เข้าใจถึงหนึ่งในกระบวนการปลดปล่อยพลังงานอันทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งในเอกภพ โดยปกติแล้ว มวลส่วนใหญ่ของกระจุกกาแล็กซี่ไม่ได้มาจากมวลของกาแล็กซี่สมาชิกภายใน แต่มาจากสสารมืด และกลุ่มแก๊สร้อนที่อยู่ระหว่างกาแล็กซี่ ซึ่งแก๊สเหล่านี้ นอกจากจะมีมวลมหาศาลแล้ว ยังมีอุณหภูมิสูงในระดับหลายร้อยล้านองศาเซลเซียส ทำให้แก๊สเหล่านี้เปล่งแสงออกมาในช่วงรังสี X นั่นเอง หากพูดถึงการชนกันระหว่างกระจุกกาแล็กซี่ หลายคนน่าจะจินตนาการเห็นเป็นภาพกาแล็กซี่หลายพันแห่ง กำลังพุ่งชนกันอย่างระเนระนาด มีดาวฤกษ์พุ่งชนกันจนเกิดการระเบิดที่รุนแรง เกิดแสงสว่างวูบวาบไปทั่วทั้งกาแล็กซี่ แต่แท้จริงแล้ว การชนกันของกระจุกกาแล็กซี่นั้น หากเราซูมเข้าไปดูใกล้ๆจะพบว่า กาแล็กซี่เหล่านี้ไม่ได้ชนกันเลย แต่กลับเป็นการเคลื่อนที่เฉียดผ่านกันไปเพียงเท่านั้น นั่นเป็นเพราะว่าภายในกาแล็กซี่เอง ก็เต็มไปด้วยช่องว่างที่เป็นอวกาศ ระยะห่างระหว่างดาวฤกษ์แต่ละดวงนั้นกว้างใหญ่มาก แม้จะเกิดการชนกันระหว่างกาแล็กซี่ ก็เป็นไปได้ยากมากที่ดาวฤกษ์จะพุ่งชนกันเอง ซึ่งพลังงานมหาศาลที่เกิดขึ้น มาจากการปะทะกันของแก๊สร้อนที่อยู่ระหว่างกาแล็กซี่ งานวิจัยในครั้งนี้ นำทีมโดยเฮเลน รัสเซล นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยนอตติงแฮม สหราชอาณาจักร พวกเขาใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา เก็บข้อมูลกระจุกกาแล็กซี่เอเบล สองหนึ่งสี่หก เป็นระยะเวลารวมกว่า ยี่สิบสาม วันเต็มๆ ทำให้ได้ภาพการชนกันของกระจุกกาแล็กซี่ที่คมชัดที่สุด แสดงให้เห็นแนวคลื่นกระแทกของแก๊สร้อนระหว่างกาแล็กซี่อย่างชัดเจน ในระหว่างที่กระจุกกาแล็กซี่ค่อยๆเคลื่อนพุ่งเข้าหากันนั้น แก๊สร้อนปริมาณมหาศาลที่แทรกอยู่ระหว่างกาแล็กซี่จะปะทะกันอย่างรุนแรง เกิดเป็นแนวคลื่นกระแทกที่แบ่งเป็นสองชนิด ได้แก่คลื่นโบช็อก คือส่วนที่อยู่ด้านหน้าสุดของแนวปะทะ เป็นแนวแก๊สร้อนที่มีความหนาแน่นสูง และคลื่น upstream shock ที่อยู่ด้านตรงกันข้าม เป็นแก๊สร้อน มีทิศพุ่งออกจากจุดศูนย์กลางการปะทะ อย่างไรก็ดี ในการเกิดคลื่นกระแทกทั่วๆไป มักจะเกิดจากการที่อนุภาคของแก๊สพุ่งชนกันโดยตรง แต่สำหรับกรณีแก๊สในอวกาศ เนื่องจากแก๊สมีความหนาแน่นน้อยมาก จึงมีโอกาสน้อยมากๆ ที่อนุภาคของแก๊สจะพุ่งชนกันโดยตรง ซึ่งแนวคลื่นกระแทกที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เกิดจากอันตรกิริยาระหว่างอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า และสนามแม่เหล็กในบริเวณนั้น เมื่อแก๊สร้อนเคลื่อนที่เข้ามาใกล้กันจะเกิดแรงผลักระหว่างอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า ที่ดูราวกับว่าเกิดการปะทะกันอย่างรุนแรง แต่แท้จริงแล้ว อนุภาคเหล่านี้ยังไม่ทันได้สัมผัสกันเลยด้วยซ้ำ หรืออาจเรียกได้ว่าเป็นการชนกันที่ไม่ได้ชนกัน ซึ่งสภาพแวดล้อมเหล่านี้ไม่สามารถจำลองให้เกิดขึ้นบนโลกได้ จึงนับได้ว่าเอเบล สองหนึ่ หนึ่งสี่หก เป็นเสมือนห้องแลบทางดาราศาสตร์ที่สำคัญของโลกแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้ สำหรับคลื่นกระแทกในอวกาศที่อยู่ใกล้ตัวเรามากที่สุด คือคลื่นกระแทกที่เกิดจากอนุภาคพลังงานสูงจากดวงอาทิตย์ เรียกว่าลมสุริยะ หรือ solar wind อนุภาคเหล่านี้พุ่งเข้ามาปะทะกับสนามแม่เหล็กของโลกอยู่เป็นปกติ ความรุนแรงก็จะแตกต่างกันไป ตามช่วงวัฏจักรการปลดปล่อยพลังงานของดวงอาทิตย์ ทำให้เกิดแนวคลื่นกระแทกบริเวณสนามแม่เหล็กของโลก ซึ่งหากเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ ปลดปล่อยลมสุริยะออกมาอย่างรุนแรง แนวคลื่นกระแทกบริเวณนี้ ก็อาจทำอันตรายต่อยานอวกาศที่โคจรอยู่รอบโลกได้ รวมถึงเป็นอันตรายอย่างยิ่ง ต่อนักบินอวกาศที่ออกไปปฏิบัติภารกิจนอกโลกอีกด้วย แสงหรือโฟตอน แทบจะเป็นข้อมูลเพียงอย่างเดียวของวัตถุในห้วงอวกาศ ที่สามารถเดินทางมาถึงโลกของเรา และเราสามารถตรวจจับมันได้ และเพื่อที่จะตรวจจับแสงเหล่านี้ให้ได้มากที่สุด กล้องโทรทรรศน์จึงจำเป็นต้องมีขนาดที่ใหญ่ และบางส่วนก็ต้องถูกส่งออกไปเก็บข้อมูลจากนอกโลก นอกจากนี้ วัตถุอวกาศไม่ได้เปล่งแสงแค่ในช่วงคลื่นที่ตามนุษย์มองเห็นเท่านั้น แต่ยังเปล่งแสงในช่วงคลื่นอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรังสีอินฟราเรด รังสีไมโครเวฟ รังสีอัลตราไวโอเลต หรือรังสี X เป็นต้น ในการที่จะอธิบายธรรมชาติของวัตถุเหล่านี้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ เราจำเป็นต้องศึกษาให้ครอบคลุมทุกช่วงคลื่น เป็นที่มาของงานวิจัยดาราศาสตร์สาขา Multi-Wavelength Astronomy ที่จะเป็นการศึกษาดาราศาสตร์ในหลากหลายช่วงคลื่น และนำเอาข้อมูลจากแต่ละช่วงคลื่นมาผนวกรวมกันเป็นองค์ความรู้เดียว กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทรา ตั้งชื่อตามสุพรหมัญญันจันทรเสขร นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์ชาวอินเดีย ที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ร่วมกับวิลเลียมอัลเฟรดฟาวเลอร์ ในด้านทฤษฎีเกี่ยวกับวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ และยังเป็นผู้คิดค้นจันทรเสขรลิมิต หรือขีดจำกัดจันทรเสขร ที่ใช้อธิบายถึงค่ามวลมากที่สุดของวัตถุ ที่เรียกว่าดาวแคระขาว ซึ่งเป็นจุดจบของดาวฤกษ์ประเภทเดียวกับดวงอาทิตย์ ปัจจุบันเป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบสาม ปีแล้ว ที่กล้องโทรทรรศน์อวกาศจันทราถูกส่งขึ้นสู่อวกาศ นำมาซึ่งการค้นพบใหม่ๆทางดาราศาสตร์มากมายที่ประเมินค่าไม่ได้ และทำให้เราได้เห็นมุมมองของเอกภพในย่านรังสี X แบบที่ไม่เคยมีกล้องโทรทรรศน์ใดทำได้มาก่อน นับได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกล้องโทรทรรศน์อวกาศที่สำคัญไม่แพ้กล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลเลยทีเดียว